ตัวเลขที่ส่งออกในเดือน 8 สิ่งทอแล้วก็เครื่องนุ่งห่มติดลบไปรวมๆประมาณ 18% ประมาณ 900 ล้านเหรียญ 28,000 ล้านบาท Industry Watch สวัสดีครับ ผมยุทธนาสินสันวิทย์นายกสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทย เราจะมาอัปเดตสถานการณ์สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเป็นประจำทุกๆเดือน วันนี้ก็จะมาสรุปสถานการณ์ของอุตสาหกรรมสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มสำหรับรอบเดือนสิงหาคมนะครับ เนื่องจากว่าตัวเลขที่เราได้มาตอนนี้ก็คือจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ในส่วนของสินค้าเครื่องนุ่งห่มก่อนนะครับ ตัวเลขที่ส่งออกในเดือน 8 ก็คือเราติดลบอีก 24% เกือบ 25% นะครับซึ่งถ้ารวม 8 เดือนแล้วนะครับของสินค้าเครื่องนุ่งห่มตัวเลขก็ติดลบไปอยู่ที่ 16% กว่าๆนะครับหรือถ้าคิดเป็นยอดเงินเหรียญเนี่ยก็ประมาณ 300 ล้านเหรียญแล้วนะครับที่หายไปจากระบบซึ่งก็ประมาณ 9,000 กว่าล้านบาท ในส่วนของสิ่งทอเองเดือน 8 ก็ติดลบไปอยู่ที่ 24% นะครับแล้วก็ ตัวเลขของ 8 เดือนของสิ่งทอก็ติดลบไปที่ 19% แล้วก็ในส่วนภาพรวมเนี่ยก็จะต้องบอกว่าสิ่งทอแล้วก็เครื่องนุ่งห่มติดลบไปรวมๆประมาณ 18% ซึ่งถ้าเป็นตัวเลขที่หายไปก็ประมาณ 900 ล้านเหรียญ ซึ่งก็ตกประมาณ 28,000 ล้านบาทอันนี้ก็คือตัวเลขของ 8 เดือนนะครับ ในส่วนของตัวเลขนำเข้าเองก็หดตัวเช่นเดียวกันนะครับตัวเลขนำเข้าเนี่ยของ 8 เดือนลดลงไป 18% สำหรับ เครื่องนุ่งห่มแล้วก็ลดลงไป 24% สำหรับสิ่งทอนะครับถ้ารวมทั้งเครื่องนุ่งห่มแล้วก็สิ่งทอก็ลดลงไปเฉลี่ยประมาณ 23% หรือเป็นตัวเลขประมาณ 700 ล้านเหรียญนะครับ อันนี้ว่าถ้ามองภาพรวมๆแล้วเนี่ย เราเหลือเวลาอีกประมาณสัก4 เดือน ในช่วง 4 เดือนก็ยังพอคาดเดาได้ว่าตัวเลขก็ยังน่าจะติดลบต่อเนื่องทั้ง 4 เดือนจนไปถึงเดือน 12 สิ่งที่เราคาดหวังก็คือ พยายามนะครับที่จะให้ตัวเลขการส่งออกทั้งสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มเนี่ยไม่ให้ติดลบมากไปกว่านี้นะครับถ้าติดลบเป็นตัวเลขเช่นนี้ต่อไปอีก 4 เดือนจนถึงสิ้นปีเราก็เชื่อว่าภาพรวมๆแล้ว ตัวเลขที่จะหายไปจากระบบเนี่ยจะสูงขึ้นไปจนถึงประมาณ 40,000 ร่วมๆ 40,000 ล้าน บาทนะครับสำหรับปีนี้ที่หายไปจากระบบซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการติดลบที่มากที่สุดในอาจจะเรียกว่าในประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมนี้เลยนะครับ เราก็คาดหวังนะฮะว่าในช่วง 4 เดือนที่เหลือเนี่ยเราจะพยายามตีตื้นกลับมาแล้วก็พยายามหาลูกค้าพยายามที่จะร่วมมือกับองค์กรต่างๆนะครับในการที่จะทำเรื่องของการส่งออกทั้งสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มให้มากขึ้นให้ได้ ในช่วงนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าเรื่องของการระบาดเนี่ยในต่างประเทศยังมีอยู่เยอะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นการระบาดในรอบ2แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกประเทศเลยที่ล็อกดาวน์แล้วคลายล็อกดาวน์จะมีเรื่องของการระบาดรอบ2เกิดเกือบจะทุกประเทศของประเทศไทยเองก็มีการคาดการณ์ถ้าอ่านจากหนังสือพิมพ์หรือว่าการสัมภาษณ์ต่างๆของคุณหมอเนี่ยก็น่าจะไม่เกินเดือนพฤศจิกายนนะครับรอบ2เนี่ยอาจจะมาเพียงแต่ว่าคงจะไม่สาหัสเท่ากับรอบแรกนะครับคราวนี้ประเด็นของสมาคมเองกับอุตสาหกรรมเองซึ่งเราก็มีทีมงานซึ่งพยายามผลักดันอยู่เนี่ยในหลายๆเรื่องตั้งแต่เรื่องของการพยายามให้ภาครัฐได้สนับสนุนในแง่ของการซื้อสินค้าของไทยมากขึ้นมีการผลักดันเรื่องของในระดับนโยบายที่จะให้การซื้อสินค้าเป็นการซื้อเพื่อตุนในปีหน้าแต่ว่าให้มาซื้อในปีนี้เพื่อส่งเสริมให้ระบบเศรษฐกิจมันหมุนเวียน แล้วก็ให้แต้มต่อกับ SME ที่จะมีโอกาสในการเข้าประมูลงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้มากขึ้นอย่างน้อย 3-40% ควรจะเป็นตัวเลขที่ SME เข้าร่วมประมูลแล้วอยู่ในโควต้าที่ SME ควรจะต้องทำได้โดยให้ลดการนำเข้านะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งซึ่งพยายามผลักดันกันอยู่เต็มที่เลยก็คือ เรื่องของการให้ประกันสังคมพยายามที่จะช่วยเหลือในส่วนของคนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ 62% ในการที่จะหยุด กิจการชั่วคราวในช่วงนี้นะครับซึ่งเราก็เห็นภาพอยู่ว่าในอุตสาหกรรมมีหลายโรงงานที่มีความจำเป็นจะต้องหยุดกิจการในบางแผนกหรือว่าทั้งโรงงาน ในช่วง 2-3 เดือนนี้อันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการผลักดันเต็มที่อยู่ เร็วๆนี้สมาคมก็จะมีการประชุมนะครับเราก็อยากจะเชิญสมาชิกทั้งหมดเนี่ยเข้ามาร่วมให้ความเห็นในการที่จะฟื้นฟูอุตสาหกรรมฟื้นฟูธุรกิจของเราต่างๆนะครับมาช่วยกันระดมสมองแล้วก็ดูว่าเราจะผลักดันเรื่องต่างๆเนี่ยผ่านทางองค์กรที่เป็นทั้งภาครัฐเอกชนอื่นๆได้ในเรื่องอะไรบ้างในการที่จะช่วยกันทำให้อุตสาหกรรมเรากลับมาให้เร็วที่สุดครับก็เดี๋ยวยังไงสมาคมก็จะมีการแจ้งเป็นทางการไปครั้งหนึ่งนะครับในช่วงปลายเดือนนี้ว่าจะเป็นวันเวลาไหนก็ขอเชิญสมาชิกทุกท่านเข้าร่วมกันแสดงความคิดเห็นด้วยครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ